เตารีดยี่ห้อTefalนะครับผม ลูกค้าแจ้งอาการเสียนะครับผมรีดไปสักพักนะครับผมไอน้ำออกเองนะครับผม มือจับ รีดร้อนมากเลยนะครับผมลูกค้าแจ้งนะครับผมเราจะทำการ test เครื่องนะครับผม ทำการเติมน้ำนะครับผมใส่รองเครื่องพอประมาณนะครับผม จากนั้นเสียบปลั๊กนะครับผมและเปิดสวิตช์ที่ตัวเครื่องนะครับ รอไฟแสดงสถานะการใช้งานหยุดกระพริบก่อนนะครับผมเครื่องถึงจะพร้อมใช้งานนะครับ เมื่อเครื่องพร้อมใช้งานแล้วนะครับผม เราจะกดในส่วนของปุ่มจ่ายน้ำนะครับเพื่อเทสเครื่องนะครับผม ไอน้ำออกปกตินะครับผม เราต้องลองใช้งานจริงก่อนนะครับผม รีดผ้าดูก่อนนะครับ 2-3 นาทีนะครับผม ใช้งานไปสักพักนะครับผมมือจับร้อนมากเลยนะครับผม ในส่วนนี้นะครับผมเราทำการถอดปลั๊กก่อนนะครับผม เราจะถอดตัวเซ็กในส่วนของตัวโครงนะครับผมตรงด้ามจับนะครับผมว่ามีไอน้ำอะไรรั่วขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ถอดน็อตด้านท้าย1ตัวครับผม โครงพลาสติกด้านหน้าครับผม ถอดออกครับผม มีน็อต1ตัวนะครับผมซ่อนอยู่นะครับ จากนั้นดึงฝาท้ายออกนะครับผม จากนั้นทำการแกะ ตัวครอบด้านบนนะครับออกนะครับผมตรงมือจับนะครับผมตามภาพนะครับผมระวังเป็นรอยด้วยนะครับ เราจะสังเกตนะครับผมเป็นคราบไอน้ำนะครับผมขึ้นมาข้างบนนะครับผม เต็มเลยนะครับผมเป็นไอน่าจะเป็นน้ำร้อนนะครับผม ส่วนของสวิตช์นะครับผม คราบน้ำ เต็มเลยนะครับผม ถ้าใช้งานอีกสักพักหนึ่งนะครับผมไอ้น้ำน่าจะค้างแน่นอนครับผมเพราะว่าไอ้น้ำมันโดนในส่วนของตัวสวิตช์นะครับ เราจะทำการตรวจเช็คฮีตเตอร์ที่หน้าเตานะครับผมขันน็อตด้านหน้า1ตัวนะครับผม ด้านหลังอีก2ตัวนะครับผม เป็นน็อตข้างล่างสุดเลยนะครับผม2ตัวนะครับ ซ้ายขวานะครับผม จากนั้นทำการดึงโครงนะครับผม ออกจากตัวฮีตเตอร์ด้านล่างนะครับผม ตามภาพนะครับผม เราจะสังเกตนะครับผมเห็นคราบน้ำเต็มเลยนะครับผมที่ตัวฮีตเตอร์นะครับผม ลูกยางด้านหน้าน่าจะไม่ดีนะครับผม และโครงด้านหน้านะครับผมตรงกรอบฮีตเตอร์นะครับผมน่าจะไม่ดีนะครับยางอะไรน่าจะสึกนะครับผม ทำให้น้ำย้อนขึ้นไปตรงมือจับนะครับผม นี่คือฮิตเตอร์ตัวใหม่นะครับผมที่เราสั่งซื้อมาจากบริษัทนะครับผม เราจะทำการใส่ฮีตเตอร์ ที่ตัวโครงนะครับผม เราจะดันในส่วนของตัวขาฮีตเตอร์นะครับผมเข้าไปในรูเสียบของตัวโครงนะครับผม ที่เป็นไฟจ่ายให้กับตัวฮีตเตอร์นะครับผม จากนั้นขันน็อตด้านหน้า1ตัวนะครับผม ด้านหลังอีก2ตัวนะครับผม ข้างล่างสุดเลยนะครับผม สายขวานะครับผม อย่างละตัวครับ จากนั้นประกอบ ตัวครอบด้านหน้านะครับผม ให้เรียบร้อยครับ ทำการเติมน้ำนะครับผมเพื่อเทสเครื่องอีกรอบหนึ่งนะครับ ทำการเสียบปลั๊กนะครับผม เพื่อเทสเครื่องนะครับ เปิดสวิตช์นะครับผม รอไฟแสดงสถานะพร้อมใช้งานหยุดกระพริบก่อนนะครับ ลองกดใช้งานดูนะครับผม ตอนนี้ไอ้น้ำออกปกตินะครับผม ตามภาพไปนะครับผม สรุปอาการเสียนะครับผมของเตารีดยี่ห้อTefalนะครับผม สายงานสักพักไอ้น้ำออกเองนะครับผม มือจับร้อนนะครับผม มีอะไรเสีย1ชิ้นนะครับ คือในส่วนของตัวฮีตเตอร์นะครับผม ลูกยางด้านหน้าเสียนะครับผม และโครงด้านข้างนะครับ อ้านะครับผม ทำให้ไอ้น้ำย้อนไปที่มือจับนะครับผม ทำให้เกิดความร้อนและไอน้ำค้างในที่สุดนะครับ ขอบคุณครับผมที่รับชมคลิปนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับผม